เหรียญ IOST ดีไหม อนาคตจะเป็นอย่างไร เหรียญนี้น่าลงทุนหรือเปล่า คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะนำข้อมูลดีๆมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME และนักลงทุนนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยและก็มาทำความรู้จักกับเหรียญที่มีชื่อว่าเหรียญ IOST นะครับสำหรับเหรียญ IOST ครับเป็นเหรียญนะที่ได้มาจากในส่วนของตัวแพลตฟอร์ม IOST Blockchain นะครับโดยในส่วนของไอตัว IOST Blockchain เนี่ยเป็นบล็อกเชนนั้นนะลักษณะของที่เป็นบล็อกเชนโปรโตคอลครับที่มีความรวดเร็วสูงมากนะครับและก็มีการนำเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Proof of Believability นะครับหรือ POB นั่นเองนะครับซึ่งเป็นอัลกอริทึมแบบใหม่นะที่นำมาใช้กับในส่วนของที่เป็น IOST Blockchain นะครับจะมีความคล้ายคลึงนะคล้ายคลึงกับในส่วนของแพลตฟอร์มรุ่นพี่อย่างเช่นตัวที่เป็นตัว Ethereum นะครับ แต่ทว่าในส่วนของที่เป็นตัว IOST Blockchain เนี่ยกลับเหนือกว่าในเรื่องของความเร็วในเรื่องของการทำธุรกรรม ซึ่งใน 1 วินาทีเนี่ยครับก็สามารถนะครับในการที่จะประมวลผลต่างๆได้ถึง 100,000 ธุรกรรมต่อวินาทีนะครับซึ่งก็บอกได้เลยว่ามากกว่าในส่วนของที่เป็นตัวบล็อกเชนของ Ethereum แบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวนอกเหนือไปจากในเรื่องของวัตถุประสงค์ในเรื่องของความเร็วแล้วนะฮะในส่วนของ IOST Blockchain เองเนี่ยก็ยังมีวัตถุประสงค์ครับที่มุ่งเน้นไปที่การใช้งานระดับองค์กรนะที่ต้องมีการรองรับข้อมูลและผู้ใช้งานจำนวนมากนะครับโดยสามารถรักษาประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานทั้งในด้านเรื่องของความเร็วความปลอดภัยต้นทุนเอาไว้ได้อย่างครบถ้วนนะครับและรวมทั้งยังสามารถสนับสนุนครับเรื่องของการชำระเงินออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นหลักของตัว Decentralized ต่างๆได้อีกด้วยนะครับสิ่งที่แตกต่างจากการทำงานของตัวแพลตฟอร์มของบล็อกเชนของตัว IOST อื่นๆนะครับก็คืออัลกอริทึมที่มีชื่อว่า Believability นั่นเองนะครับหรือ BOP นะครับโดยระบบนี้ครับจะมีการแบ่งนะแบ่งเป็นโหนดเป็น 2 ส่วนนะครับส่วนที่ 1 ก็คือโหนดที่มีความน่าเชื่อถือสูงครับและโหนดที่มีความน่าเชื่อถือในระดับที่ปกติครับซึ่งโหนดที่มีความน่าเชื่อถือสูงครับจะเลือกจากจำนวนเงินนะที่เข้ามาทำการ staking ในโหนดนั้นๆนะครับที่มีหน้าที่ในเรื่องของการประมวลผลในเรื่องธุรกรรมต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มนะในส่วนของโหนดปกติก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการตรวจสอบนะของธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละโหนดครับโหนดที่มีความเชื่อถือสูงครับ ซึ่งหากในโหนดของที่เป็นตัวโหนดปกติครับตรวจสอบพบว่ามีการทุจริตนะบนโหนดที่มีความน่าเชื่อถือสูงครับ เงินจำนวนที่จะมีการ staking ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะถูกยึดไปโดยในทันทีนะครับนอกเหนือจากนี้ครับในเรื่องของกระบวนการในการตรวจสอบที่เข้มงวดทางแล้วนะทาง IOST เองเนี่ยก็ยังนำเอาระบบที่มีชื่อว่า Byzantine Chain Atomic Commit Protocol นะครับหรือที่เรียกว่า Atomic นะครับมาใช้งานร่วมกับการตรวจสอบนะครับแล้วก็ความพยายามในเรื่องของการ ใช้จ่ายนะที่ซ้ำซ้อนนะครับทำให้เกิดความปลอดภัยทำให้ตัวระบบที่เป็นอัลกอริทึมที่มีชื่อว่า POV เนี่ยมีความรัดกุมและมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นสูงสุดเลยทีเดียวนะครับเราได้รู้จักนะในส่วนของที่เป็นตัว IOST Blockchain แล้วนะครับคราวนี้เรามาทำความรู้จักกันครับว่าแล้วเหรียญนะเหรียญ IOST เนี่ยที่สร้างมาเนี่ยเขาไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับเหรียญนะ IOST ครับที่ถูกสร้างขึ้นมาจากแพลตฟอร์มของตัว IOST Blockchain นะครับก็ถือว่าเป็น Native Coin นะครับมีหน้าที่สำคัญครับในเรื่องของการเป็นตัวกลางนะเพื่อใช้จ่ายในค่าธรรมเนียมต่างๆบนแพลตฟอร์มของ IOST Blockchain นะครับนอกจากนี้ครับก็ยังเป็นเหรียญที่ถูกนำไปใช้เป็นรางวัลให้กับผู้ที่ทำหน้าที่เป็น node นะครับหรือคนที่ช่วยตรวจสอบในเรื่องของธุรกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนแพลตฟอร์มอีกด้วยนะครับและที่สำคัญนะที่สำคัญก็คือว่าอีกประการหนึ่งก็คือเจ้าตัวเหรียญ IOST เองเนี่ยนะครับก็สามารถนำไปทำตัว staking นะครับเพื่อรับผลตอบแทนเป็นเหรียญอื่นๆได้อีกด้วยนะครับนั่นคือการนำตัวเหรียญไปใช้นะครับเพราะโดยหลักๆก็คือนำไปใช้นะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมค่าธุรกรรมค่า transaction อะไรต่างๆนะครับบนตัวบล็อกเชนนั่นเองนะฮะคล้ายๆกับตัวบล็อกเชนอื่นๆโดยทั่วไปนะครับ แล้วอนาคตของตัว IOST เนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับลองมาดูกันนะครับนอกจากในเรื่องของการที่เป็นแพลตฟอร์มที่มีความเร็วสูงแล้วนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่รัดกุมดีเยี่ยมแล้วนะครับสิ่งที่ทำให้เจ้าตัวเหรียญของ IOST เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะครับในอนาคตนะครับอยู่ที่ partner สำคัญต่างๆนะที่เข้ามาร่วมในเรื่องของการพัฒนาระบบต่างๆนะบนตัว IOST Blockchain นะครับซึ่งหนึ่งใน partner ที่สำคัญก็คือ OKCoin Japan Exchange นะครับหรือ Exchange ของประเทศ ญี่ปุ่นนะครับมาเป็น node บนแพลตฟอร์มนะครับโดยทางในส่วนของเป็น OK Japan Exchange เนี่ยก็ถือเป็น Exchange Platform นะครับที่ให้บริการในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตรายใหญ่ที่สุดนะของประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยร่วมกันนะทั้ง2บริษัทหรือทั้ง2องค์กรเนี่ยมีเป้าหมายร่วมกัน2อย่างก็คือในเรื่องของการพัฒนาตัวบล็อกเชนเทคโนโลยีนะครับทำในเรื่องของตัว NFT นะครับ GameFi ต่างๆรวมถึงนะในเรื่องของตัว Metaverse นะครับ IOST ครับยังได้มีการจับมือกับในส่วนของเป็น Ludina Protocol ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของการทำ NFT เกมนะครับที่ให้บริการแล้วก็เปิดตัวเกมอย่างต่อเนื่องนะครับจนมีผู้เล่นเนี่ยมากกว่า3ล้านรายเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของการเล่นเกมนะที่เป็นแบบทันสมัยใหม่ที่เรารู้จักกันก็คือ Play to Earn นั่นเองนะนอกจากนั้นครับในส่วนของ partner ข้างต้นที่กล่าวมาแล้วครับยังมี partner ที่อยู่ในกลุ่มของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น LATOKEN นะครับ National University of Singapore นะครับหรือมหาลัยทางสิงคโปร์นะครับ Blockfolio นะครับ The Sexus นะครับ Covalent นะครับหรือ Pioneer นะครับเข้ามาร่วมทุนนะร่วมทุนกับทาง IOST Blockchain นะครับและก็มีส่วนสำคัญนะในเรื่องของนี้ผลักดันให้ เจ้าตัวเหรียญนะครับและตัวแพลตฟอร์มเนี่ยมีโอกาสเติบโตนะและก็มีมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเหรียญ IOST นะก็เป็นเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆก็มีหลายคนนะปรามาสดูถูกนะครับว่าเป็นเหรียญคุณยายนะครับเพราะว่าการเติบโตเนี่ยเป็นไปอย่างช้ามากนะครับช้าถึงช้าที่สุดนะครับแต่เมื่อเราทราบข่าวว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มของตัว IOST Blockchain นะครับก็อาจจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องต่างๆได้นะครับช้าแต่ก็มีการขยับปรับเปลี่ยนไปนะครับก็ต้องดูนะครับว่าในส่วนของตัวบล็อกเชนของ IOST นะครับจะมีการเข้ามาใช้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนในปี 2565 เองนะครับจะมี partner เข้ามาใช้อื่นๆเพิ่มมากน้อยขนาดไหนสิ่งสำคัญก็คือเราต้องติดตามประเด็นข่าวด้วยนะครับวันนี้ข้อมูลเนี่ยก็เป็นข้อมูลในเรื่องของการประกอบการพินิจพิจารณาเรื่องการตัดสินใจนะครับที่จะ ดูว่าเหรียญนี้ดีหรือไม่ดีนะครับเพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับเพราะเราต้องศึกษาข้อมูลในรอบด้านนะครับคอนเทนต์นี้ครับไม่ได้เป็นคอนเทนต์เพื่อจะชี้นำนะครับหรือว่าเชิญชวนท่านไปซื้อไปขายเหรียญนี้นะครับเพียงแต่ว่าเป็นข้อมูลในเรื่องของการประกอบการตัดสินใจนะครับหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้การเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับและในยุคปัจจุบันเรื่องของเงินทางด้านคริปโตเคอเรนซีเรื่องของบล็อกเชนเป็นสิ่งสำคัญท่านจำเป็นต้องรู้และต้องศึกษาไว้ครับท่านจะได้ไม่ตกรถนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ